เป็นเรื่องธรรมดาเขาไม่มาคอมเมนต์กันหรอกนะครับเป็นเรื่องธรรมดา เอาจริงๆสวัสดีคุณครูม็อกนะครับเด้อ สายฮาแนะนำมือใหม่เนี่ยไปหาคุณครูม็อกก็ได้เด้อผู้ใดหัดไล่นะ <coughs> สองท่าน มีครูแม็กครูครูม็อกเนี่ยนะครับไปหาเพิ่นเด้อยามมื้อเช้านะ นะครับ เอ้า คนหนุ่มบอกไม่ฟังก็ต้องไปหา ครูบาอาจารย์บอกตัวขอบพระคุณครับคุณครูครับ คุณครูครับช่วยช่วยเอาเหรียญเอาเหรียญให้ผมหนะครับคุณครูครับ แล้วก็บอกเราเทรนอยู่อย่างเงี้ยจนขึ้นเทรลเลอร์จนพารีวิวซีพีรีวิวปตทรีวิวท่าเรือรีวิว บริษัทแม่บริษัทลูกแล้วเขาก็ไม่เชื่อ โลกมันข้ามทุกอย่างเลยข้ามผลิตภัณฑ์ทุกอย่างเลย ตอนนี้เหลืออยู่สองเกมนะคุณครู